ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชม <laughs> อะไรวะเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับช่อง Untrick นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม ROV นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับผมก็จะมา ทำการรีวิวนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็คือ การเปลี่ยนแปลงของมังกรเล็กครับผม การเปลี่ยนแปลงของมังกรเล็กเนี่ยปกติก็คือเราฆ่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะมีแสงวูบออกมาก็ฟริ้งมาแล้วก็ปกติรับปกตินะครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบทำให้ต้องมีการแย่งชิงกันทำให้ต้องมีการแบบฆ่าฟันกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีผลนะครับผมมากกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมก็คือ ตอนฆ่าเสร็จเนี่ยนะครับผมหลังจากฆ่าเสร็จเนี่ยปกติมันจะมีแสงฟั่วออกมาแล้วเราจะได้เหรียญได้เลือดอะไรใช่ไหมแต่คราวนี้ครับผม เมื่อฆ่าเสร็จมันจะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าลูกแก้วไม่เชิงลูกแก้วนะครับผมเป็นกลุ่มก้อนพลังงานเขียวๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับจะเรียกว่าลูกแก้วเขียวแล้วกันนะครับผมมันจะวางอยู่เรียงรายรอบๆตัวมังกรเล็กนะครับผมก็คือเราจะต้องเข้าไปเก็บนะครับผมเพื่อที่จะได้เงินแล้วก็ได้เลือดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับดูนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมขอข้ามมังกรก่อน โอเคประมาณนี้นะครับผมก็มันจะเป็นให้เดินเก็บเลยนะครับผมนี่เห็นไหม ก็คือจะได้ลูกแก้วละ20เหรียญนะครับผมก็คือมี5อันก็เท่ากับ100โกนะครับผมเราจะได้ทั้งหมด100เหรียญในการสังหารมังกร เล็กครั้งนี้นะครับผมนี่ก็คือการปรับเปลี่ยนมาแบบใหม่นะครับผมแล้วผมก็แอบเห็นตรงนี้ด้วยนะ ตรงแถวๆนี้มันจะมีเหมือนเป็นกล่องคริสต์มาสนะครับผมเห็นไหมมันดูเหมือนแบบ คริสต์มาสเนาะเขาในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้นะว่า จะแบบปรับแมปให้มันเป็นเหมือนหิมะหรือเปล่านะครับผม เหมือนจะมีแบบใส่แบบพวกกล่องของขวัญอะไรอย่างนี้นะดูดิเห็นไหมมีกระดิ่งมีลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เหมือนจะใส่เหมือนจะแอบใส่มานะครับเห็นไหมฮะประมาณนี้เลย นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมส่วนมังกรเล็กมังกรใหญ่ ไอ้ส่วนมังกรใหญ่ Dark Slayer ก็เหมือนเดิมนะครับผม ป้อมก็เหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแบบว่า ทดสอบดูนะครับว่า ไอ้ลูกแก้วเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดอันละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ตัวเองเจ็บๆเลยนะฮะ โอเค รอแป๊บ โอเคอันนี้คือโอ้โหจะตายแล้วนะ <laughs> จะตายไปแล้วโอเค มาดูกันนะครับว่า มันจะเพิ่มอันละเท่าไหร่นะครับสำหรับลูกแก้วของมังกรเล็กนะครับผมโอเค โอ้ย โอเคตึ๊บ ได้อันละ900กว่าๆเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมก็คือ จะได้ประมาณ 4,500 เลือดนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราเก็บ ครบ5อันเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 4,500 นะครับผมแต่ถ้าเกิดเก็บอันเดียวเนี่ยจะได้ประมาณ900นะครับผมก็โหเยอะเลยอะ พลิกไฟได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเก็บครบนะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มาอัปเดต เกี่ยวกับแมปใหม่มานะครับผมตัวอะไรเปลี่ยนใหม่บ้างอะไรยังไงก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ก็อยากมารีวิวไม่มีคลิปลงแล้วนะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะเจอ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ฮู้ฮู้ฮ่าฮู้ฮู้ กูเป็นไรวะเนี่ย